สวัสดีค่ะ
วัสดีค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่ในคอมคอม channel ค่ะ
นี้พวกเรามาอยู่ในคอนคอม channel กัน ค่ะ วันนี้พวกเราก็จะมี
วัน ยังลบไม่
ยางลบใหม่ค่ะ อันนี้ก็จะชื่อช้าง และก็ยูนิคอร์น
แล้วก็
ชิลามอน แล้วก็หมี
หมี หมีอีกตัว
แล้วก็หมีผู้หญิง แล้วก็แมวคิตตี้
อันนี้คืออ้อย
เป็ด
เป็ดนะคะ
อันนี้ก็จะเป็นหมีโคล่า ใช่หมีโคล่าไหมเนี่ย
อันนี้คือ
อันนี้หมีโคล่า
หมูใส่ชุดนะคะหมูใส่ชุด
แพนกวิน
กบ กบน่าเกลียดมากอะ
อัพอัพ น้องก็จะจับมือกันเป็นวงกลมนะ
วงกลมเอาคนละแถวใช่ไหม
ใช่ อันนี้เป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้ชาย
ต้องเป็นแก๊งผู้หญิง หมู่ผู้ คนนี้ผู้หญิง เป็ดผู้หญิง
เป็ดผู้หญิงอะไรเหรอ มันต้องมีโบ
อืมสมมติ สมมติว่าเป็ดผู้หญิงแล้วกัน ถ้าผู้หญิงไม่พอ
เฮ้ย ไอติมไอศครีม
นี่หัวหัวน่ารักจังช้างปิ๊ดปิ๊ด
อยากอยากลอง
ขอดู
แบบ
วาด
หน้าน้องชัดๆแต่ละตัวหน่อย
อยากวาดรูป
อันนี้ก็จะเป็นคิตตี้
อืม
มีปลา
ไหนมองไม่เห็นต้องชูขึ้นมาแม่มองไม่เห็น
มีปลาอยู่บนหัว มีปลาบนหัว
อ่า
แล้วก็เป็ด
ทีละตัวทีละตัว หันให้เห็นรอบๆด้วย
เป็ด
เอาทีละตัว
ไม่นะและนี้ก็เป็นหมี
อือฮึ
อันนี้ก็เป็นแฮงกวินน้อย
อือฮึ
ชิลามอน ยูนิคอร์น
ไหนยูนิคอร์นเป็นยังไงยูนิคอร์นอะ
อยู่นี่
รู้ได้ไงว่าเป็นยูนิคอร์นอะ
ใช่เด็กจะสอนวิธีการวาดรูป นี่ การลบก็แค่ลบตรงไหนได้
เก็บไว้ไม่ต้องลบหรอกเสียดาย เดี๋ยวน้องหน้าแหว่งนะ
เดี๋ยวน้องหน้าดำเหรอ
อ่า
หนูก็แค่จะวาดรูปหัวใจ
เออ เน้นโชว์เก็บไว้
ไหนเรียงแม่จะดูตรงนี้ เรียงตรงนี้อะ
มันลบก็สะอาดอยู่วะ
แม่เห็นน้องชัด
ไม่อยากลองดูเดียวอะ
ๆชิดไปอ่ะ มองไม่เห็นอ่ะ
ไม่เอาห่างๆหน่อยสิ
อืม
ใช้ได้ไหม
วาดหัวใจ อยากวาดหัวใจอะ
น้องน่ารักจริง
น้องน่ารักจนแบบไม่อยากให้น้องโดนลบเลยอ่ะน่ารักอ่ะ
อืม โอ้
ไม่อยากให้น้อง
ขอดูหน้าตาหน่อยอยากล่อ
น่ารักจริง
อยากล่อมัน
แป๊บหนึ่งให้เพื่อนๆดูก่อน
น่ารักทุกตัวเลย
ให้เพื่อนๆดูก่อน
ฉันเป็นแฟน
หมดยัง
รอก่อนยังเยอะเหลืออีก
กี่ตัว
ฉีลามอนนับ
ตัวนี้อะไรอ่ะ ตัวนี้อะไรอ่ะ ช้างเหรอ หันหน้ามาสิไม่เห็นงวงเลย
ช้าง
งวงนิกเล็กน้อยๆ
แล้วก็ชีลามอน
ทั้งหมดกี่ตัวลูก
หนึ่งสองสามสี่เจ็ด
อันนี้คือผู้หญิงเหรอ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองยี่สิบสองตัว
สิบสองตัว น่ารักหมดทุกตัวเลยอ่ะ แม่ชอบมาก ๆ เลย
ชิลามอนน่ารักเหมือนกัน
ไหนไหนเอาวาดเป็นแม่แบบ
เป็นรูปแบบอ๋อที่สอง
ยังไม่รู้ว่าจะวาดยังไงอะ
แต่ว่าชิลามอนเป็นนะ
น่าพี่เทนวาดสิ
แต่หนูหนูต้องการเราฮามิกจะเอาตัวไหน
อืม
เพนกวินก็วาดได้
เพนกวินน่ารักอ่ะ ไม่ชอบ
โอเคหนูจะวาดหนู
น่ารักทุกตัวเลย
แต่หนูต้องไปหาดินสอก่อน
สอม
ไม่ ไม่นะน้อง
ี
น้องกระจุย ไม่นะ น้องกระจุยอยู่ไหน
น้องอะไรนะ กบ
กบน้อยไม่นะ
น้องหงายท้องพึ่งอยู่นั่น
น้องไม่เป็นไรใช่ไหม
มันเหมือนไหมอ่ะ
แม่น้องกระโดดอยู่บนดาว
นี่มันเหมือนไหมอ่ะแม่ แม่เห็นไหมเนี่ย
แล้ว ไหนอ่ะ
เนี่ยอืม
นี่คืออะไร
ก็ชี้นะ
ฮะ
ก็วาดไม่เป็นน่ะ
ถูก น้องชินามอน
แต่
ก่อนมาเป็นชินามอนต้องเป็นยุงก่อน ยุง <laughs> เทนเขาเทนเขา
เห็นเยอะ
ทำไม นี่ไง นี่คือหูสองข้างใช่ไหม
อันนี้น้องมีแฟน
แต่มันไม่เท่ากัน
ตอนนี้น้องมีแฟนกันแล้วนะ
ไหน ใครคู่กับใคร
อันนี้คู่กับหมี
แม่แม่จะเอายูนิคอร์นไปไว้ที่ทำงานนะแล้วแม่ชอบน้องมาก น้องมีแหลมแหลมบนหัวด้วย
นี่ นี่น้องเป็นคู่แฝดกัน อันนี้ อันนี้ยืด ต่อไปน้อง
ทำอะไรลูก
น้องคิตตี้ ผู้ชายผู้ชาย
จะพับหน่อย
เอาผู้ชายคนนี้ เห็นไหม
น้องมีสิบสองตัวก็จะมีครบหกคู่พอดี
แต่ มีชิลามอนด้วยนะ
ชิลามอนอยู่ไหน
ชิลามอนแบบของเล่นอะแบบตุ๊กตาอะเดี๋ยวเอามาให้ดู
อืมตรง น้องก็จะมีคู่กันแล้ว
แต่ขามันเป็นกินขนม
ชิลามอน
อ๋อคอนเทนต์ไปไหนอะของคอนเทนต์อะ
นี่ก็อยู่นู่น
มีเหมือนกันนี่นะ แม่ซื้อให้สองตัว
แต่ขามัน เปื้อนสายไหมอ่ะ
อ๋อใช่
แม่คนนี้ไม่มี
ทำไมเอาน้องไปกินสายไหม
เรามีคู่เฟด
เห็นไหม
ไหน
เห็นไหมมีแฟนกันแล้ว
มันน่ารักไหม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกอ๋ออันนี้ชินามอนผู้ชายผู้หญิงอะ
ผู้หญิง
ผู้ชาย
จริง ไหน
ก็หน้าตามันไม่มี
อะแล้วน้องผู้หญิงอะ
นี่มันจูจุกันอยู่
อุ้ยน้องผู้หญิงมีโบ ใช่ไหม ใช่ น้องผู้หญิงมีโบ เออ น่ารัก น่ารัก
เหมือนกันเลย
ขอฉันว่าชินามอนแบบนี้ให้หน่อยแต่ต้องเอาไปเอา
อืม
เอาด้านอื่นใช่ไหมได้
กัน
อ่า เราอยากวาดแฮงกวินนะขอวาดเป็นคู่แฝดกันได้ไหม
ไม่ได้
นี่อย่างนี้น่ารักต่อตัวกัน
ไหน
ต่อตัวกันไว้
ต่อได้เหรอ ก็น้องมีโบทุกคนแหละคอมิกต่อได้ไหมลูก
ต้องจับ ต้องจับด้วยอะ
คอมิกลองดิ ต่อได้ไหม
เอาไม่เอาผู้ชาย
ต้องจับ
ฮะ
ไอ้ตัวผู้
อันนี้ใช้ได้ <laughs> แต่ไม่มีตัวอยู่ข้างหลัง อันเมื่อกี้มันอยู่ได้
เอ๊ะน้องกิน
เมื่อกี้น้องนั่งเก้าอี้อะไรมือถือขวดร่วงอะ
ไม่ใช่เกือบ <laughs> ลงแล้ว อ่าโอเค เดี๋ยวคอมเทนต์กับคอมิกก็จะไปต่อตัวน้องๆก่อนนะเพื่อน
แป๊บนึงอย่าเพิ่งลา
ๆ หมดเวลาแล้ว
นี่ก็คือน้องกัน แป๊บนึงสัก
น้องผู้ชายกับผู้ชายมาจูจูกัน
ได้เหรอ
ไม่ได
นี่อันนี้ผู้ชายกับผู้ชายจูจู
้
อ่ะบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไหนบ๊ายบายทีละคน ไหนบ๊ายบายคอมิก
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายคอมิก
บ๊ายบาย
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 อ่า บาย